ณ หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบ ZOOM และถ่ายทอดสดช่อง จี บี เอ็น ซึ่งภายในงานมีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี และอนุโมทนาผ่านระบบ ZOOM จากหลายประเทศ เสมือนหนึ่งว่าทุกท่านได้เข้ามาร่วมพิธีกรรม ณ ศูนย์กลางพิธี รวมถึงพุทธศาสนิกชนภายในประเทศไทย ก็ได้เข้าร่วมพิธีกรรมจำนวนมาก โดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ก่อนที่จะร่วมกันกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร กล่าวคำถวายข้าวสาร กล่าวคำถวายยารักษาโรค และกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ รวมถึงกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและผู้แทนสาธุชน ก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความพร้อมเพรียง ยังความปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ โดยพุทธศาสนิกชนทั่วโลกสามารถร่วมอนุโมทนาบุญ และร่วมสั่งสมบุญในพิธีถวายภัตตาหาร ผ่านทางแอปพลิเคชัน ZOOM ได้ทุกวัน ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป